ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตารางการแข่งขันนะตอนนี้นะบอกเลยว่าเรานำห่างอันดับที่ 2 อย่างโคเวนทรีอยู่ที่ 24 แต้มครับ มันเป็นระยะห่างที่ค่อนข้างไกลมากที่จะตามได้ทันแล้วนะ ซึ่งอันดับที่ 2 3 4 5 6 เนี่ย โอกาสที่จะเลื่อนชั้นตามมาเนี่ยเรามาเจาะดูครับจะมีใครบ้าง ผมคิดว่าโคเวนทรีเนี่ยน่าจะรักษามาตรฐานและก็น่าจะเอาตัวรอดครับเข้าเป็นอันดับที่ 2 ได้ครับ ส่วนมิลวอลเลสเตอร์เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและก็ซันเดอร์แลนด์เนี่ยผมมองว่าทีมที่ดูจะมีภาษีดีที่สุดนะ น่าจะเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ เนื่องจากเราเจอกับเขา 2 เกมเนี่ยเหนื่อยทุกเกมนะมิลวอลเลสเตอร์กับซันเดอร์แลนด์ผมมองว่าอาจจะยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะ แน่นอนครับ ในส่วนการการันตีแชมป์เนี่ยไม่ต้องรอกันไกลครับ เกมถัดไปเลยครับ ถ้าเราชนะเวสต์บรอมวิชได้ครับ ก็คือเราจะการันตีแชมป์ 100% ครับ เนื่องจาก ที่เหลือเนี่ยตั้งแต่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ยาวไปจนถึงเกมกับเพรสตัน อย่างไรก็ตามโคเวนทรีไม่สามารถตามเราทันแน่นอนนะ และวันนี้ครับ 11 ตัวจริงครับ ถือว่ามีตำแหน่งอยู่ 2-3 ตำแหน่งที่ดูจะไม่ฟิตเต็มร้อยครับ เนื่องจากช่วงนี้แข่งกันบ่อยแล้วคอยต้าพี่แกก็เหมาตัวจริงทุกเกมนะ ไม่เคยสับเปลี่ยนเลย มีทางด้านของชรานทางซ้ายเนี่ยก็ถืออาจจะไม่ได้ฟิตเต็มร้อยอัลฟี่ดาวตี้ก็ไม่ได้ 100%ส่วนด้านของล็อกเยอร์ก็ไม่ได้ 100% ครับแบ็คขวาตอนนี้เนี่ยทางด้านของโทรปเนี่ยกลับมาเรียกว่าลงตัวจริงแทนทางด้านของออเบเน่หลายเกมแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นเซตกองหลังเซตใหม่ที่ดูจะดีขึ้นนะครับสำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ fifacoin.com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS Xbox หรือว่าจะเป็น PC เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด BB What the fuck ลดทันที 5% ครับ ซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก 10%แถมได้แต้มแบบคูณ 2นำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมาย ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง PC และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า 4 ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า 60,000 คน เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเอาละครับผมเกมตัดสินแชมป์กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เราจะได้ปิดจ็อบเลยครับ ถ้าเราชนะได้นี่ก็ถือว่าแชมป์เป็นของเรานะครับ ส่วนจะรับแชมป์เมื่อไหร่ ก็อาจจะเป็นช่วงท้ายฤดูกาล เอาละครับผมเกมจะเริ่มจากฝั่งลูตันทาวน์ครับ ผู้มาเยือนครับวันนี้ก็เดิมพันโดยแชมป์นะถ้าเกิดเราชนะได้ ก็จบลงตรงนี้เลยครับ ในฤดูกาลนี้ก็ชิวๆแล้วครับ ออกซ้ายไปครับปฏิวัติ แล้วเอาออกไม่ดีจังหวะนี้บันเทิงหรือเปล่าปฏิวัติโอ้โหทำไม่ดีเท่าไหร่แต่สุดท้ายอัลฟี่ดอตตี้ยังกลับมาแก้ได้ต้องขอโทษเพื่อนครับ ออกบอลขาดไปนิดหนึ่ง ชาโลบาเข้าตรงกลางและจังหวะนี้ที่กระดานแกนยิงแล้วต้องปัดของปฏิวัติแรกครับโอ้โห ไม่ได้แรงมากแต่ว่ามันมาแบบทีเผลอเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้เขาต้องเน้นๆเลยครับ แล้วมาที่จอร์จอีกทีจอร์จฝากซ้ายมาจังหวะนี้เดียงกาหน้าแล้วเข้ามาที่กระดานแกนยิงติดเสาโอ้โห แม่ มาเป็นช่องเป็นฉากเลยครับ สุดท้ายเนี่ยยังเป็นเสาช่วยได้อยู่ซึ่งปฏิวัติทำตัวใหญ่ๆด้วยจะบังนะแต่ว่ามันลอดช่องแขนไปครับ และดูครับโอเวอร์แรนส์จับได้ที่จอร์จเข้าซ้ายยิงติดโอโช แล้วบงเคลียร์ออกไปโอ้ตอนนี้กลายเป็นว่าทีมที่กำลังจะได้แชมป์คอยต้าฝากมากับบาลันแคมเบล2คนคอยต้าแล้วคอยต้าดึงออกมาที่ใต้ช่องฝากต่อมาที่คอยต้าหักเข้ามาแล้วแคมเบลกดโอ้โห จริงๆแล้วยังมีซ้ายคือชรานแต่ว่าแคมเบลถึงจังหวะนั้นก็ต้องยิงครับอันนี้เข้าใจได้อยู่ครับโอ้แต่ว่ามันยังโดนบล็อกอยู่ วาสันปาดต่อมาไต้ช่องเข้าขวาและกดเสาแรกไม่เข้ากรอบครับ คือมันเจาะไม่ถนัดแล้วหมดเวลาครับโอ้โหโอกาสยิงของลูตันทาวน์แทบไม่มีเลยนะ คือต้องชมครับเขาเล่นที่บ้านด้วยความฮึกเหิมเขาค่อนข้างสูงครับและเขาคงไม่อยากให้เรามารับแชมป์ที่บ้านเลยนะดูจากทรงโอ้แล้วเขาก็สู้สุดใจเลย ครึ่งหลังครับหวังว่า ลูตันทาวน์จะแก้เกมให้ดีกว่าเดิมเพราะครึ่งแรกเล่นกันเหนื่อยๆไปหน่อยครับทำให้เจ้าบ้านก็ดูมีแรงฮึกเหิม แล้วดูครับคอยต้าเริ่มที่จะสายมากขึ้นแล้วพยายามลงมาเชื่อมครับเพราะว่า 4-4-2 ของเวสต์บรอมวิชเขาค่อนข้างที่จะแน่นครับแล้วดูครับไปไม่ได้จริงๆครับลูตันทาวน์โอ้โหเสียกระบวนหมดเลยวันนี้เดียงกาน่าฝากต่อไปที่จอสมายาสายหลุดเข้ามาแล้วจังหวะนี้ โดนบีบออกข้างครับ ฝากเข้าไปที่เดียงกาน่าหักมาที่กรันแกนใจจริงแต่ติดโอโชครับโอ้ก็ยังไม่ผ่านเกมรับของลูตันทาวน์ง่ายๆเหมือนกัน จอสมาย่าครับแล้วกระชากออกขวาไปจังหวะนี้เปิดครอสเข้ามาคิรันแกนยิงโอ้โห ปฏิวัติกูเซ็งเลยครับโอ้โห คือวันนี้เวสต์บรอมวิชเขาก็ถือว่ามาได้ดีแต่ว่าลูตันทาวน์เนี่ย คือน่าจะเป็นเกมที่ทุเรศมากๆครับ คือพอเจอ 4-4-2 แล้วเวลาเขาลงไปรับ3ชั้นนะทุกคน3ชั้นนี่คือหน้าคู่กลาง4แล้วก็หลัง4เนี่ยคือไปไม่เป็นเลยนะแล้วจังหวะนี้ปล่อยคิรันแกนยืนโล่งครับปฏิวัติก็คือทำได้มากที่สุดก็คือทำตัวให้ใหญ่ที่สุดและโดนยิงลอดช่องเข้าไป โอ้โห คือวันนี้ นักเตะก็ดูจะเหนื่อยๆด้วยครับโอ้โหลูตันทาวน์มันจะปิดแชมป์ยากเย็นขนาดนั้นเลยเหรอขอแค่3แต้มเองฮะ คือกลับมาตั้งกันก็ดูจะเหนื่อยๆนะ มาที่ดาวที่ฝากเข้ามาที่อารันแคมเบลไปจังหวะนี้เปิดแล้วส่งไม่ดีครับแม่ สุดท้ายไม่เปิดครับโอ้คืนหลังตั้งกันใหม่ด้วยถือว่าเอาเรื่องแต่ว่าจังหวะนี้เอแซ ตัดมาได้แล้วซ้ายเติมสวยครับไปที่ชรานหลุดขึ้นไปแล้วตรงกลางมีคอยต้ารออยู่คอยต้าประคองแล้วคอยต้ารออยู่ชรานไปไหนครับชรานเปิดเข้ามาแล้วบอลของเอแซ ก็ เข้ากรอบแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้โอ้โหมันไปตกลงเส้นหรือเปล่ากับฟุตบอลและจบไปเลย อุ้ยเหลือจะเชื่อแล้วไม่มี VR ด้วยครับโอ้เหลือจะเชื่อจริงๆ เอ้าแล้วประเด็นคือเรา ถ้าดีใจอย่างนี้เนี่ยเราได้แชมป์เนี่ย แสดงว่าโคเวนทรีก็แพ้เหมือนกัน เรียบร้อยครับโอ้โหถือว่าเราก็ยังมีดวงนะถึงแม้ฟอร์มมันจะไม่ดีเท่าไหร่เนี่ยทุกคนจังหวะสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ยคือมันเป็นประตูของเราหรือเปล่าต้องมาดูครับ VAR ส่วนตัวมงของเอแซแล้วปัดลงพื้นบอลตกลงปุ๊บโอ้โห แม่ถ้าดูจาก VAR บอสตรงนี้เนี่ยน่าจะไม่เข้าเลยครับโอ้โหแต่ว่ามันก็ เกือบเหมือนกันนะแต่ก็ถือว่าเขาทำถูกต้องเลยครับคำตัดสิน แน่นอนในเกมที่แล้วในที่ผ่านมาครับน่าจะเป็นโคเวนทรี ที่เขาสะดุดนะครับมันทำให้ระยะห่างคะแนนเนี่ยมันน่าจะตามไม่ทันแล้วแหละครับเนี่ยจริงๆด้วยเขาเสมอกับเพรสตันนะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยถ้าลูตันทาวน์ตั้งแต่นัดนี้จนถึงสุดท้าย แบบอย่างแย่สุดเลยนะแพ้รวดเลยครับแบบ 6-7 เกมอ่ะ ก็ยังได้แชมป์อยู่ดีเพราะว่าคนที่ยังไงชนะหมดทุกเกมก็ไม่สามารถตามทันแน่นอนแล้วครับเพราะตอนนี้เนี่ยเราเหลือ 7 เกมนะโคเวนทรีถ้าชนะรวดเนี่ยก็สามารถเก็บได้มากสุดคือ 21 แต้มครับส่วนเราเนี่ยนำห่าง 23 แต้มก็คือตอนนี้เราแชมป์และเราการันตีเลื่อนชั้นเรียบร้อยทุกคนที่เหลือก็ปล่อยไปเปื่อยครับแล้วก็มาดูครับวันรับแชมป์เราจะ เป็นอย่างไรครับทุกคนและเราก็ดำเนินมาถึงเกมสุดท้ายในบ้านครับกับการเจอกับเพรสตันนั่นเองก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาตั้งแต่ที่เราแพ้เวสต์บอมมาครับผมเราก็เสมอฮัดเดอร์ฟิลด์ชนะฮาวครับเสมอกับโคเวนทรีแพ้มิวอล 3-2 และก็ชนะ QPR 3-2 ครับเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันและก็มาถึงเกมสุดท้ายจริงๆแล้วครับของเราในศึกแชมเปี้ยนชิพครับและปีหน้าไปเจอกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแน่นอนครับในเกมสุดท้ายกับเพรสตันเนี่ยด้วยความที่เราได้แชมป์ไปแล้วนะผมจะลงไปเล่นแบบ team control เลยแล้วกันคืออยากลงไปเล่นทั้งทีมอ่ะ เพราะว่าเล่นเกมปฏิวัติเราเล่นมาทั้งซีซั่นแล้วไงและเกมนี้มันไม่ได้มีผลแพ้ผลชนะเพียงแค่ว่าเราเล่นให้จบแล้วก็รับแชมป์วันนี้ผมก็เลยจะลงไปเล่นแบบ team control เล่นกันทั้งทีมเลยฮะเกมสุดท้ายจริงๆเลยครับในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้ ก็ถือว่าเราจะได้เลื่อนชั้นแน่นอนเลยครับ และเรา จะได้อยู่กับลูตันทาวน์ต่อหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคตแต่ว่าตอนนี้เรามาเล่นให้จบและก็พา ปฏิวัติรับแชมป์ก่อนครับร่วมกับเพื่อนร่วมทีม เอาละครับผมนี่เราได้ลุยกันแบบทั้งทีมนะลูตันทาวน์ เป็นครั้งแรกเลยครับและเล่นในความยากระดับ ultimate ด้วยฮะคลาร์กออกซ้ายที่แคมเบลชรานสายสุดอัลฟี่ดอลตี้เงยหน้ามองแล้วดอลตี้ cross มาจากนี้มาที่คอยต้าโอ้โห กระโดด เตะแบบเนี่ยกับโทนี่จา และเอแซจังหวะนี้คอยต้าวิ่งฉีกออกไปด้านข้างวันนี้คอยต้าม้วนเข้ามาแล้วคอยต้าความเร็วใช้ได้คอยต้าซ้ายข้าถนัดคอยต้ากดแล้วโอ้โหเศร้าไปกินโอ้ยอยากไม่ได้ประตูขึ้นนำแล้วนะ รอตัวเติมครับดึงมาสวยๆที่ออกเบเน่ความเร็วออกเบเน่ถือว่ามีแล้วไปแล้วออกเบเน่ตรงกลางมีเพียงแค่ทางด้านของคอยต้าดึงจังหวะเล็กน้อยฝากขึ้นมาที่เอแซเติมเข้ามาคอยต้าจังหวะนี้กดเสาแรกโอ้เซฟได้ที่วูดแมนแล้วบอลทะลักเคลียร์มา ขาฝากขวามาจังหวะนี้แล้วคอยต้าม้วนมาฝากเข้าในแล้วแคมเบลกดโอ้วูดแมนโอ้มันกินกาวตาช้างหรือเปล่าวะเนี่ยเกมนี้โอ้สามเซฟหนักๆของเขาเนี่ยทำให้เพรสตันยังอยู่ครับ โอ้และเซฟดีทุกลูกนะ มาที่ชลานครับดึงหมุนออกมาสวยชลานแล้วเห็นดาวตี้เอาเป็นคอยต้าขอไปคอยต้าฝากเข้ามาแล้วกดที่แคมเบลจังหวะนี้โอ้โหยังไม่ผ่านวูดแมน โอ้โห หนึบเดี่ยวยิงวันนี้ แล้วหลุดเข้ามาจังหวะนี้เข้ามาด้านในเหลือจะเชื่อยิงของปฏิวัติเซฟเสาแรกโอ้โห แม่หนึบเหมือนกันนะเนี่ยแม่เราไม่ได้เป็นคนควบคุมแต่ปฏิวัติยังคงฟอร์มหนึบเหมือนเดิมเสาแรกปิดได้ดีมากๆครับลูกนี้ ฉลานเก็บได้จังหวะนี้สวยๆฉลานวนเข้ามาด้านในฉลานดึงจังหวะแล้วฉลานไปแล้วฉลานจังหวะนี้ไปโอ้ยถือว่าแก้มาได้ดีฉลานเงยหน้ามองฉลานปั่นขวาจังหวะนี้เซฟที่วูดแบนอีกแล้ว แล้วเปิดมาตรงนี้ปฏิวัติออกมาชกหนึ่งแขนแล้วมงย้อนกลับมาต้องเคลียร์ทิ้งแล้วย้อนกลับไปอีกทีคอยต้ากระบงแล้วจังหวะนี้เอเดสันเคลียร์ออกมาด้านซ้ายกระชากขึ้นมาเองตรงกลางมีรออยู่แล้วจังหวะนี้สปินไม่ทันแล้วมาที่เอแซดฝากเข้ามาสวยๆจังหวะนี้คอยต้าอ้อมหลังวิ่งไปแล้วคอยต้าจังหวะนี้ติดเครื่องคอยต้าจี้เขาได้คอยต้ายิงแล้วโอ้โหเหลือจะชั่วนะ โอ้วูดแมน ยังอยู่ครับโอกาสสุดท้ายแล้วของเพรสตันแล้วจังหวะนี้เปิดเตะมุมเข้ามาปฏิวัติรับเรียบร้อยจบลงตรงนี้เลยครับ ก็น่าจะเป็นโอกาสรับแชมป์ของลูตันทาวน์ครับถึงแม้จะ 0-0 แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็เล่นกันสนุกสนานเอาเรื่องนะปฏิวัติเนี่ย เอาจริงถึงแม้วันนี้เราจะไม่ได้ควบคุมเขานะแต่ว่าเขาก็มีจังหวะเซฟด้วยตัวเองโคตรโหดหลายครั้งเลยนะ เอาและรู้สึกว่าจะไม่มีการรับแชมป์ครับทุกคนเอา นี่เราเกอร์เหรอเนี่ยผมก็นึกว่าจะรับแชมป์ในบ้านนะสุดท้าย นี่ครับถ้วยวาร์ปมาอยู่ใน dressing room เรียบร้อย แต่ว่าไม่มีรับแชมป์นะเฮ้อแปลกๆเว้ย โอเคแหละไม่เป็นไรทุกคน ตอนแรกก็อยากจะได้เห็นภาพรับแชมป์นะแต่ว่าในเมื่อมันไม่มีก็ไม่เป็นไรครับสุดท้ายก็ ตัดจบลงตรงนี้ครับสำหรับทางด้านของลีกแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลนี้เดี๋ยวเราไปสรุปทุกอย่างกันก่อนที่จะ มาสรุปตอนท้ายครับว่าอนาคตของปฏิวัติจะเป็นอย่างไร แน่นอนครับสุดท้ายท้ายสุดครับลูตันทาวน์เก็บ106แต้มครับอันดับที่2เนี่ยเป็นโคเวนทรีนะส่วนรอบเพย์ออฟไม่ว่าจะเป็นเรสเตอร์เชฟฟิลด์มิลวอลแล้วก็มิดเดิลสโบเฮ้ยซันเดอร์แลนด์ไม่ได้อยู่ในการเพย์ออฟด้วยนะ กลายเป็นว่า4ทีมเนี้ยก็ต้องมาดูครับใครจะได้ไปต่อในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งเราก็ทำตาม job ได้ดีที่สุดแล้วในฤดูกาลนี้เสียเพียงแค่24ประตูนะถือว่าน้อยมากๆครับในฤดูกาลนี้ของลูตันทาวน์ ในส่วนของปฏิวัติครับโอ้โห29 clean sheet โอ้จะบ้าครับ เก็บ clean sheet ถึง 29 clean sheet ถือว่าเยอะมากๆ และก็ถือว่าเป็นตัวช่วยสำคัญนะครับให้ทีมได้ ผ่านเลื่อนชั้นในฤดูกาลนี้นะ ปฏิวัติครับปีนี้ลงเล่นไปทั้งหมด 58 เกมนะ1 assist เว้ย1 assist นี่เราไปทำตอนไหนวะเนี่ย ไกลๆหรือเปล่าแบบจังหวะที่ออกบอลแนวหลังและตัดลายกองหลังให้กองหน้าได้ยิง ซึ่งผมก็จำภาพไม่ได้เหมือนกันนะว่าเราไป assist ตอนไหน <laughs> แต่ว่าได้1 assist เฉยเลย แล้วก็มีในส่วนของ 35 clean sheet ที่เราทำได้ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆ และเรตติ้งเฉลี่ยในปีนี้นะครับอยู่ที่ 7.31 ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ดีมากๆครับ ปีหน้าครับทุกคนคือเราจะได้สวมเสื้อที่มีคาดแขนเป็นตราพรีเมียร์ลีกอังกฤษแน่นอนเลยครับ เราจะได้เล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งแรกในชีวิตของปฏิวัตินะครับผมในฐานะเตะไทยนะ ก็ต้องมาเชียร์กันต่อครับ ซึ่งแน่นอนเราจะได้อยู่กับลูตันทาวน์ต่อหรือเปล่า เพราะว่าฟอร์มเราดีมากๆ ถ้าเปรียบเทียบผู้รักษาประตูแบบมาตรฐานนะ คือเราดีโคตรเลยแหละ ในส่วนของเส้นทางปฏิวัติจะเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามกันด้วยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขออภัยที่ไม่มีภาพรับแชมป์ให้เห็นจริงๆนะเพราะผมก็คาดการณ์ว่าเฮ้ยน่าจะมีรับแชมป์แต่ว่าอยู่ดีถ้วยมันว้ามาใน dressing room เฉยเลยก็เอาว่าตามนั้นนะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ปิดตัวลงสำหรับปฏิวัติกับลูตันทาวน์ซีซั่นนี้นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย